สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้จานต้น ชาแนล มา อ่าไลฟ์สด อ่า ร้องเพลงใหม่เป็นเพลงที่แต่งใหม่ๆเนาะอันนี้มาลองทดลองมาเบิ่งพี่น้อง กันว่าผิดหูก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อ
มื้อนี้ไอ้ได้กลับเต้าคืนมา ขอคืนกับภรรยา สิมาหักแพงเมียเก่า ขอจงเห็นใจ ย้อนว่าผัวนี้หูเบา จึงได้สงคำลวงเขา ปล่อยให้เจ้าดูแลครอบครัว อย่าเครียดอย่าหายผัวเด้อซ้ำว่า สิ่งที่ผัวทำผิดไป ให้อภัยผัวแน่เด้อน้อง ผัวก็คืนมา ดูแลบ่ให้เศร้าหมอง สิมาอยู่เฮือนกับน้อง เมียแพงคนเก่าคน เดิม อายนี่ทำผิดกับเมียมากมาย ตั้งแต่ผัวออกเฮือนไป เหตุให้เมียหาภาลา เบิ่งแยงลูกเต่า เงินสารหัวให้ไปนา ถึงยากเมียก็อาสา หาเงินมาเลี้ยงลูกเต้า อภัยให้อายเนเด้อเมียแพง ต่อไปบ่ต้องละแวง หัวแพงบ่เฮ็ดคือเก่า สิเลิกสิยา สิพาเมียน้อยบ่เอา สิมาอยู่เฮือนของ เฮาจึงขอวอนเจ้าเมียจงอภัย อายนี่ ทำผิด ต่อกับเมียมากมาย ตั้งแต่ผัวออกเฮือนไป เหตุให้เมียพลา เบิ่งแยงลูกเต้า เงินสารหัวให้ไปนา ถึงยากเมียก็อาสา หาเงินมาเลี้ยงลูกเต้า อภัยให้อายได้เดินเมียแพง ต่อไปบ่ต้องละแวง ผัวเพชรบ่เฮ็ดคือเก่า สิเลิกสิยา สิปาเมียน้อยบ่เอา สิมาอยู่เฮือนของเฮาจึงขอวอนเจ้าเมียจงอภัย